ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านวันนี้อาตมามาพูดถึงเรื่องของ ลูกน้องของอาตมานะ ลูกน้องของอาตมามันมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวมันจรมาแถวนี้นะมี4ขานะ ก็ให้อาหารมันแหละนะแล้วที่เคยเล่านั่นแหละว่าเทให้ตัวนี้ปุ๊บพอจะไปเทอีกตัวนึงอีกตัวนึงก็เข้าไปแย่งพอจะไปเทอีกตัวนึงก็กูกันเข้าไปแย่งตัวสุดท้ายแล้วสุดท้ายมาจากไหนก็ไม่รู้อีกตัวนึง มาแย่งกินหมดเลย ก็มาพิจารณาเหมือนกันนะว่าโอ้ มันยอมที่จะไปกินของเล็กน้อยแล้วมันมีความสุขใจขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เลยมามองว่าเอ๊ะมันก็คงไม่ต่างกับมนุษย์เรามั้งบางคนที่ขาดศีลธรรมเนาะขาดคุณงามความดีแล้วก็ ไปอร่อยกับการแย่งชิงของคนอื่นเขา แย่งชิงของคนอื่นเขาที่เขาไม่ได้เต็มใจแล้วก็แย่งมาด้วยวิธีทุจริต ไม่ใช่สุจริตนะแล้วดูแล้วมันอร่อยแบบนี้นะมันก็ผิดพลาดไปนั่นแหละ แล้วมองว่ามันได้ผลเยอะนะโอ้ยดีต่อใจสุขตรงนี้รู้ไหมว่ามันเป็นเพียงของเล็กน้อย แต่ของใหญ่ๆที่กำลังตามเข้ามามันคือความทุกข์ จะเข้าคุกเข้าตารางก็ดีหรือจะถูกเคราะห์ซ้ำกรรมซัด กรรมมันตามสนองน่ะ มันมาแน่นอนใครไปคดโกงผู้อื่นวางแผนอะไรไม่ดีมันมาแน่นอนเตรียมใจรับไว้นะ ให้เราพิจารณาอย่างนี้นะโยมนะใครที่กำลังเป็นอย่างนั้นอยู่ ถามตัวเราดีๆนะว่า มันเอาไปได้จริงเหรอ บ้านเอาไปได้ไหม รถเอาไปได้ไหมเวลาเราตายไปเนี่ยเงินเอาไปได้ไหมใส่เข้าไปในโลงเลยตามไปในสวรรค์ไหมตามไปในนรกไหมเงินนั้นน่ะ มันไปซื้อทางได้จริงไหม มันไม่ได้ ดังนั้นแล้วสิ่งที่มันจะเอาไปได้มันคือบุญ อ๋อแถมด้วยบาปด้วยถ้าใครมี นะความดีความชั่วมันตามไปตรงนั้น ดังนั้นแล้วบัดนี้เราทำอะไรอยู่ สอนตัวเองให้ดีตั้งตัวเองให้ดีสอนลงไป แล้วเมื่อรู้ตัวแล้วนะรู้ตัวให้ไวปรับใจให้ทันนะถ้าฟังตรงนี้แล้วใครรู้ตัวแล้วนะเริ่มทำสมาธิเสีย มันจะปรับจิตปรับใจปรับศักยภาพ แล้วก็ผ่าตัดเครื่องใน ความคิดให้มันดีขึ้น ให้มันรู้ถูกรู้ผิดรู้ดีรู้ชั่วให้มันระมัดระวังนะไม่เสียหมานั่นนะหมาตัวนั้นมันเสียไปแล้วสอนยังก็สอนไม่ได้แต่เรายังพัฒนาได้ยังสอนได้เพราะเราเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ประเสริฐพัฒนาได้แล้วเราจะไม่พัฒนาเฉลยดังนั้นสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร